ทีนี้ลองดูเรื่องของกฎลูกโซ่นะคะต่อนะคะ ก็คือกฎลูกโซ่เนี่ยพอมันเป็นฟังก์ชันหลายตัวแปรมันก็จะมีโอกาสที่จะเป็น รูปแบบได้หลากหลายนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบที่2เนี่ยเขาจะกำหนดให้ z เท่ากับ fxy นะคะ โดยที่ x กับ y ก็ต่างเป็นฟังก์ชันของ s กับ t ด้วยนะคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราก็ทำแผนผังก็จะง่ายนะคะ ก็คือ เราจะได้ว่า z เป็นฟังก์ชันของ x กับ y และ x กับ y ต่างเป็นฟังก์ชันของ s กับ t นะคะ เพราะฉะนั้น x ก็เป็นฟังก์ชันของ s กับ t y ก็เป็นฟังก์ชันของ s กับ t นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ diff นะคะ z เราจะเลือก diff เทียบ s ก็ได้หรือ diff เทียบ t ก็ได้นะคะอ่ะถ้า diff z เทียบ s เราก็จะมาที่วงตรงนี้ถูกไหมคะ มีกี่เส้นที่จะมาหา s ได้ ก็จะมี 2 เส้นทางนะคะเส้นทางแรกก็คือ dz by dx นะคะ ก็คือก้อนนี้ คูณกับ dx by ds ก็คือก้อนนี้นะคะ อีกเส้นทางหนึ่งก็คือ diff z เทียบ y ก็คือตรงนี้นะคะ บวกกับ diff y เทียบ s นะคะ เพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งก็ทำนองเดียวกันนะคะ เราต้องการ diff เทียบ t นะคะ ก็จะมี 2 เส้นทางที่จะมาถึงได้ก็คืออันนี้กับอันนี้ แล้วก็อันนี้กับอันนี้ที่เป็นสีแดงนะคะ ก็จะเป็น dz by dx คูณกับ dx by dt ก้อนแรกนะคะ แล้วก็ dz by dy คูณกับ dy by dt นะคะ สังเกตว่าไอ้ตัวนี้คือตัวเชื่อมเห็นไหม มันก็จะเหมือนตัดทิ้งนะคะ มันก็จะได้ dz by dt นั่นเอง อ่ะ พอเราได้สูตรการ หาอนุพันธ์แล้วปุ๊บนะคะ มันก็ไม่ยากละที่เหลือนะคะ ขึ้นอยู่กับฟังก์ชัน ตัวอย่าง 4.22 นะคะ ให้เราหา dz by ds กับ dz by dt นะคะ อ่ะ เขียนสูตรรอก่อนนะคะ z เป็นฟังก์ชันของ x กับ y x กับ y ต่างเป็นฟังก์ชันของ x กับ t ก็คือจะเหมือนสูตรตรงนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นสูตรนี้เลย เพราะฉะนั้น dz by ds ก็จะเท่ากับ dz by dx คูณกับ dx by ds บวก dz by dy คูณกับ dy by ds นะคะอ่ะ แทนค่า diff z เทียบ x ก็คือมีก้อนเดียวก็คือได้ e กำลัง x sin y คือค่าคงที่ ต่อไป diff x เทียบ s ตัวนี้นะคะ ก็คือ s กำลัง1เนาะ diff s เทียบ x ก็ได้ 1 เหลือแค่ t ยกกำลัง2นะคะ บวก diff z เทียบ y ก็คือ e กำลัง x เป็นค่าคงที่นะคะ diff sin ได้ cos นะคะ คูณกับ diff y เทียบ s ตัวนี้นะคะ diff เทียบ s ก็ได้ 2s t คือค่าคงที่ยกมานะคะ เสร็จละนะ อย่างที่บอกว่าเราจะไม่แทนเนาะ เพราะแทนค่ามันจะยุ่งไปอีก แต่จริงๆแล้ว z จะต้องเป็นฟังก์ชันของ s อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อไป dz by dt นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ diff z เทียบ x คูณกับ diff x เทียบ t บวกกับ diff z เทียบ y คูณกับ diff y เทียบ t นะคะ เราก็แทนค่าลงไป diff z เทียบ x มันก็จะเหมือนก้อนข้างบนนะคะ ถ้าเราไม่คิดเราก็ก๊อปลงมา แต่ถ้าเราคิดมันก็เหมือนกับทบทวนอีกรอบเนาะว่าเราคิดถูกหรือคิดผิดนะคะก้อนหลังก็จะเป็น diff x เทียบ t ก็คือ s เป็นค่าคงที่ถูกไหมคะ diff t กำลัง2ได้ 2t ย้าย 2 มาไว้ข้างหน้านะคะบวกด้วยก้อนหลังก็คือ diff z เทียบ y ก็เป็น e กำลัง x cos y เท่าเดิม แล้วก็สุดท้าย diff y เทียบ t มี t กำลัง1นะคะ ก็ diff ปุ๊บก็ได้1นะคะ คูณกับ s กำลัง2นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับกฎลูกโซ่แบบอื่นๆนะคะ ตอนนี้เราพอเราเข้าใจแบบที่1กับแบบที่2แล้วเนี่ยปุ๊บนะมันที่เหลือนะคะ มันก็คือใช้หลักการเดียวกันนะคะ ถ้าเราอยากให้ง่ายเราก็ใช้แผนผังช่วยเราในเรื่องของการหาอนุพันธ์ได้นะคะ เราก็จะได้กฎลูกโซ่ออกมาไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหนก็ตามนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นกฎลูกโซ่แบบทั่วไปนะคะทีนี้ตัวอย่าง 4.23 เนี่ยเขาให้เราเขียนกฎลูกโซ่นะคะ โดยที่กำหนดฟังก์ชันมาเยอะเลยนะคะก็คือมี w ครูขออนุญาตเขียนข้างบนนี้นะคะ w เป็นฟังก์ชันของ x y z t นะคะ แล้วก็ x y z t เป็นฟังก์ชันของ u กับ v เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้ว w จะเป็นฟังก์ชันของ u กับ v เท่านั้นนะคะครูก็ลากมา มันเยอะเลยนะคะ มันจะเป็นแผนผังที่ดูยุ่งๆนะคะนะคะ แต่ก็คือหลักการเดียวเดิมนะคะ เราก็จะได้ว่าเรา diff w เทียบ u นะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น diff w เทียบ v diff w เทียบ u ก็จะเป็น diff w เทียบอะไรก่อน x ก่อนถูกไหมคะ คูณกับ diff x เทียบ u นะคะ บวก diff w เทียบ y คูณกับ diff y เทียบ u นะคะ บวกกับ diff w เทียบ z คูณกับ diff z เทียบ u นะคะ บวกกับ diff w เทียบ t คูณกับ diff t เทียบ u โอเคไหมคะ ทีนี้ พอเราได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ การหา diff w เทียบ v ก็ทำนองเดียวกันนะคะครูให้เราเก็บไว้ฝึกฝนละกันเนาะ ลองเติมดูไปในชีตละกันนะคะ